นี่ค่ะวันนี้มาพบกับช่องครูหญิง สาวภูไทนะคะ เย้ วันนี้เรากำลังว้ายเตะไม่กวาด วันนี้เราก็ กำลัง ทำที่เล่นเซิร์ฟสเก็ตอยู่นะคะ นี่นะคะครูหญิง เห็นไหมตรงนี้ เราจะพาไปดูเส้นทาง เล่นเซิร์ฟสเก็ต จะลุก
เปิดยัง กำลังไลฟ์อยู่ใช่ไหม สวัสดีค่ะพี่หงุนไปอยู่ตรงนู้น สวัสดีค่ะกำลังทำความสะอาดนะคะเพราะว่ามันรกมากมันเป็นที่จอดรถแล้วเราก็จะเอามาทำอะไรพี่หงุน
เป็นสนามเซิร์ฟสเก็ต
เป็นสนามเซิร์ฟสเก็ตไปดูเลยเราไม่ได้กวาดหมดนะเรากวาดเป็นทาง
เรากดเป็นทางนะคะนี่อุ้ยในกล้องคือสวยมันจะเป็นทางโค้ง เดี๋ยวพาไปดู เนี่ย เป็นทางโค้งเลย เดี๋ยว นี่ทางโค้งที่เราผ่านมาใช่ไหม นี่ ตัวนี้มันก็จะเป็นทางไป นี่โอ้โห นี่ มืดหน่อยนะคะนี่ แล้วเราก็จะกลับปึ๊บแล้วเราก็ไป ได้แล้วมาเริ่มแล้วเริ่มแล้ว นักแข่งขันเริ่มแล้ว
โอ้ยแบบลื่นๆครับต้องไปตามโค้งนะคะ
โห
เราไม่ได้ทำทางเลี้ยวไว้เลย
วนแล้วนะคะ ไปเลย หนึ่ง สอง ไป มันเล่นเอวเหรอ แล้วโค้งโค้งโดนไม่ลง อุ้ยเกือบเฮ้ย เก่งแล้วนะ เก่งแล้วดูเป็นล้อเลย เดี๋ยววางไม่กวาด ไปเลย
เอาอะไรนะ เอาอะไรนะ
กดถ่ายแล้วนะ หนึ่ง สอง ไปแล้วนักแสดงของเราไปแล้ว เป็นทุกอย่าง ไอ้ปีบอได้ ไม่เก่ง
เลี้ยวหลังครับ
เสียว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 
นี่น้ำหนักมาข้างหน้ามันก็จะเลี้ยวไปข้างหน้า ดูดิคนเต้น แล้วมันจะมืดแล้วพี่จะได้กลับ มา เบี่ยงตัว เดี๋ยวช่วยผลักนะ เอาเลย มา เลี้ยว เลี้ยว มา